นพพรบุญแก้ว ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและคณะของท่านผู้ตรวจราชการ ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวสรนงค์ สงสุพรรณ นายอำเภอเมืองพัทลุง มีความ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้อาจจะให้ท่านได้เยี่ยมชมในกลุ่มที่สำคัญที่ตั้งอยู่ที่แห่งนี้ก็คือ กลุ่มเครื่องแกงของบ้านหูยานนะคะ และมีเวลาก็อาจจะนำท่านได้ท่องเที่ยวในพื้นที่บ้านหูยานแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนท่านนายกเรียนท่านผู้ตรวจสำนักนายกนะคะ ก็คือในส่วนของชุมชนบ้านหูยานแห่งนี้เราได้รับเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นประจำปี 2566 ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงด้วยนะคะ ในวันนี้ผู้นำชุมชนหมู่บ้านแห่งนี้คือท่านกำนันแต่ว่าท่านติดภารกิจนะคะ วันนี้ก็เลยมีตัวแทนของชุมชนมาต้อนรับ และส่วนหนึ่งก็จะมีทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาต้อนรับท่านคณะวันนี้ ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ตรวจและคณะนะคะ ที่ได้มาเยี่ยมชมหมู่บ้านหูยานแห่งนี้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเรานะคะ ก็ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ